สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานเด่วรู้กันบันเทิงจะพาไปเปิดโฉมหน้าเอมสรรเพชรลูกชายของพิธีกรดังดู๋สัญญาคุณากรที่หลายคนไม่เคยเห็น ต้องบอกเลยว่าหล่อมาก และตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีผลงานชิ้นแรกอยู่ในวงการบันเทิง ว่าแต่จะหล่อขนาดไหน เด่วรู้กันบันเทิงค่ะ
เปิดโฉมหน้า เอม สรรเพชญ ลูกชายพิธีกรดัง ดู๋สัญญา คุณากร ที่หลายคนไม่เคยเห็น ต้องบอกเลยว่าหล่อมาก และขณะนี้เจ้าตัวกำลังมีผลงานชิ้นแรกในวงการบันเทิง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดู๋สัญญา คุณากร เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเล่นเป็นตัวประกอบในรายการโทรทัศน์ ชื่อว่ารายการเพชฌฆาตความเครียด และเริ่มงานพิธีกรครั้งแรกกับรายการเฉียบคู่กับดีดอกมะดัน และผลงานที่เป็นที่รู้จักของเขาก็คือการเป็นพิธีกรในรายการเจาะใจ นอกเหนือจากพิธีกรรายการเจาะใจ ทางด้านดู๋สัญญายังมีรายการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หมอชิต ศูนย์เจ็ดโชว์ พลิกล็อกรีเทิร์น ดับเบิลพลิกล็อก และอื่นๆอีกมากมาย ในด้านชีวิตส่วนตัว ดู๋สัญญาแต่งงานกับอุ๋ยอาทิตยา และทั้งคู่ได้มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ได้แก่น้องเอมสรรเพชญคุณากร ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าตาหล่อเหลาไม่เบา หลายๆคนก็ลุ้นให้เข้าวงการบันเทิง แต่ก็ยังไม่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงเลยสักครั้ง ล่าสุดทางด้านเอมสรรเพชญลูกชายของดู๋สัญญามีผลงานในวงการบันเทิงแล้วครั้งแรก โดยเป็นการถ่ายแบบปกนิตยสารคู่กับนางเอกดังวิววรรณรส งานนี้ทำเอาหลายๆคนเรียกร้องอยากเห็นผลงานในวงการบันเทิงของเอมสรรเพชญอีกครั้ง และทางเราก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงของเอมสรรเพชญอีกเยอะๆ วันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้าเอมลูกชายดู๋สัญญาจะหล่อขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ